คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger นะครับ
ค่ะ ฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับผมอ่าวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ
ค่ะ แอปพลิเคชันนะคะ
ครับ
ที่เราขายสินค้าอยู่
ครับ
นะคะ
คือแอปอะไรบ้างนะครับ
ก็จะมี Shopee กับ Lazada นะคะ
อ่าครับผม
ก็จะมาแจ้งตรงนี้นะคะว่า เอ่อ ในแอปเนี่ย เวลาเราขายสินค้านะคะ
ครับ ครับ
เขาก็จะมีการหักเปอร์เซ็นต์
มันจะ ครับ
ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ ลูกค้าจะมาต่อรองขอลดราคาในแอปอะค่ะ
ครับ คือการยื่นข้อเสนอในให้ให้ลดราคา
ค่ะ
มันจะมีช่องให้ยื่นข้อเสนอ
ค่ะ ให้ยื่นข้อเสนอขอลดราคาได้ตรงนี้เราก็จะอยากจะมาแจ้งว่า
อ่า ครับผม
การที่เราเอาของไปลงขายในแอปนะคะ
ครับ
เราจะโดนถูกหักเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะคะ แล้วถ้าลูกค้ามาขอต่อรองให้ลดอีกอะค่ะ
มันจะกลายเป็นขาดทุนแล้วครับ
มัน ใช่ค่ะ
มันคือคือสมมุติว่าต้นทุนจริงๆอ่ะอย่างอย่างขายพวกอุปกรณ์อย่างอย่างซอง
ค่ะ
อันนึงเนี่ยเอ่อก็ก็กำไรก็ไม่ถึงยี่สิบสามสิบบาทเนี่ย
ค่ะ
แล้วต่อลงมาห้าสิบเนี่ยต่ำกว่าทุนเนี่ยขาดทุนนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าในกรณีที่จะต่อรอง
ค่ะ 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 อยากจะขอลดราคาจริง
ททำยังไงได้บ้างจ๊ะ
ๆนะคะก็ อยากให้ติดต่อมาโดยตรงนะคะ
อ่า
เราจะมีขึ้น LINE ขึ้นเบอร์โทรไว้
add ไลน์ผมมา
นะคะ add LINE แล้วก็หรือโทรมาโดยตรงเลยแล้วก็
ครับ ครับ
เอ่อ เขาเรียกว่าโอนเข้าบัญชีบริษัท หรือบัญชีบุคคล
โดยตรง
เราก็จะมีบัญชีเดียวเลยนะคะ
ครับผม ครับผม ชื่อชื่อบัญชีเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้
เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ค่ะว่า
อ่าจะจะเป็นของเจ้าเจ้าของ
บริษัทเลยนะคะ
บริษัทมีบัญชีเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าโอนแล้วจะโดนโกง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเราเปิดร้านเนี่ยมาเท่าอายุลูกเรานะครับ สิบสองปีแล้วสิบ
เกิน เกินสิบปีค่ะ
สิบกว่าปีนะครับ ผมไม่ไม่ต้องห่วงนะครับ
ค่ะ
เรื่องเรื่องการโอนเงินแล้วไม่ได้ของนะครับเพราะว่าผมส่งของทุกเจ้านะครับผม
ค่ะ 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 ก็ตรงนี้เราไม่ทำประวัติเราเสียแน่นอนนะคะ
ครับผม
ก็คือถ้า
ครับ
ถ้าเกิดว่า อ่า เรา มันเป็นชื่อบุคคลก็จริงแต่อันเนี้ยเป็นชื่อของเจ้าของบริษัทเลย
ครับ จะขึ้น เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้
นะคะ
จะขึ้นไว้ให้
ค่ะ
หรือหรือ add add ไลน์ผมมาเนี่ย add ไลน์ผมก็ก็ไม่ปลอมอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
add ไลน์ผมมาผมก็จะส่งให้อีกทีหนึ่งถ้ามองไม่ชัดนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะส่งชัดๆให้
ค่ะ
นะครับผม
ก็ยังไงก็อย่างงี้ อยาก อยากให้เชื่อมั่นนะคะว่าเราส่งสินค้าแน่นอนนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็
ไม่ต้องกังวลว่าโอ้ขอปลายทางคือจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อในใน Shopee หรือซื้อในแอปของ เฟซบุ๊ค อะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ของแพลตฟอร์มต่างๆ เนี่ย
คือความ
บางที
ความเป็นปลายทางเนี่ยค่ะ
ปลายทางไม่ต้อง
ต้องอยากให้ทราบว่ามันไม่สามารถที่จะแกะสินค้าดูก่อนที่จะ
คือ ครับ จ่ายเงิน
อ่าจ่ายเงินนะคะ
ครับผม
คุณต้องจ่ายเงินก่อนอยู่ดี ของไปถึงปุ๊บ
ครับ
คุณต้องเอาเงินจ่ายกับ อ่าพนักงานส่งขนส่งนะคะ
คนขนส่งอยู่แล้ว นะครับ
เสร็จแล้วคุณถึงจะแกะสินค้าดูได้ ซึ่งถ้าคนจะโกงนะคะ
ข้างในเป็นอะไรเรายังไม่รู้
ข้างในอาจจะส่งเป็นสบู่หรือเป็นอะไรที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณซื้ออะค่ะ
ครับ
แล้ว เอ่อ คุณก็เหมือนกับไม่ได้สินค้าที่ที่ต้องการอยู่ดีนะคะ
ตาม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 ฟอร์มก็คือเหมือนกับเราก็โดน โดนโกงอยู่ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไปเรียกร้องอะไรไม่ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วความเป็นปลายทางเนี่ย
นะครับ
มันก็จะเสียค่าขนส่งที่แพงกว่า
ครับผม
นะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องมาปลายทางเลยถ้าถ้าซื้อกับ
ครับผม
Blue Tiger
อะฮะ
นะคะ ก็อยากให้เชื่อมั่นในตรงนี้นะคะ
อะฮะ อ่า มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการสั่งซื้อของใน Shopee เหมือนกัน แต่เป็นกะซื้อในรูปแบบของบริษัท ซึ่งมีใบกำกับภาษีอันเนี้ยยิ่งไม่ต้องห่วงเลย
ค่ะ
เพราะว่าผมถ้าเป็นใบกำกับภาษีออกใบกำกับภาษี ถ้าแอดมาส่วนตัวนะครับ แล้วก็ผมก็จะให้เป็นเลขที่บัญชีบริษัท
ค่ะ
นะครับ เป็นบริษัท Blue Tiger Radio จำกัดเลย
ค่ะ
บริ- ชื่อบริษัทกับชื่อธนาคารตรงกันเลย ทีเนี้ยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เป็นเป็นบริษัท
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นในรูปแบบของบริษัท
ค่ะ
แต่ก็จะมี
คือ คือถ้าอยากจะให้ออก
ครับ
แวต อะค่ะอยากให้สั่งโดยตรง
อ่าฮะ
เนื่องจากว่า
ครับ
เอ่อ ถึง ถึงสั่งผ่านแอปนะคะ คุณก็ต้องโอนเป็น เอ่อ
เป็น เป็นแวตส่วนต่างมาให้เรา
เป็นแวตส่วนต่างอยู่ดี เพราะว่าในที่เราขายในแอปอะค่ะ
ครับ ครับผม
จะไม่ได้รวม แวต นะคะ
อ่า บาง บางท่านผมเข้าใจว่ามีคอยลดมีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือถ้า ถ้ามีคอยลดอันเนี้ยต้อง ก็ ก็ได้ลดแล้ว อันนี้ต้อง ต้องเหมือนกับก็คือต้องซื้อใน
ค่ะ
ใน ใน ในแอป Shopee
ในแอปก็คือต้องผ่านแอปนะคะถ้า
ครับผม
ถ้ามี อ่า ส่วนลดมีอะไรอย่างงี้นะคะแต่เราเองอะค่ะ
ครับผม อ่า
ทางร้านเองอะค่ะ
ครับ
จะไม่สามารถลดให้ได้แล้ว
อ่า ครับผม
ค่ะ
ก็คือมัน มันเป็นราคาที่เราเหมือนกับแทบจะไม่เหลือกำไรแล้ว เอา เอาไว้ให้เราบริการหลังการขายดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
เผื่อมี อาจมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับวิทยุสื่อสาร เกี่ยวกับ
ค่ะ
อ่า การซ่อมการอะไรแบบเนี้ย เรา เราจะบริการ
ค่ะ
ให้ ให้ ให้ภายหลังนะครับผม
ค่ะ
นะครับ
ก็ ก็มาแจ้งให้ทราบนะคะก็ใกล้ค่ะ
อ่าอีก อีกอย่างหนึ่ง มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ พอดีว่า อ่า ตอนเนี้ยสินค้าที่ซื้อจากแอป Shopee หรือ Lazada ที่เป็นปลายทางเนี่ย พย ต้องรบกวนลูกค้าบางทีขออนุญาตให้รับของ
ค่ะ
มีของตีกลับมาประจำทุกอาทิตย์
พอสมควร <chuckles> นะคะ
<chuckles> ครับผมก็คือตรงนี้ก็คือผม ผม ผมก็เหมือนกับจะเหมือนกับเสียเวลา
คือ คือมัน มันเสียค่าส่งด้วยนะคะทางร้าน
อ่าเราต้องแพ็คของส่งด้วยอะไรด้วย
ค่ะ เสีย อ่า เขาเรียกว่าแพ็กเกจนะคะ
แพ็คเกจในการแพ็ค
แล้วก็เราต้องเสียค่าขนส่งให้กับทาง Shopee หรือ Lazada ด้วย
ครับผมต้องขออนุญาตรบกวน
นะคะ คือ ส่วนใหญ่ที่ ที่ไม่รับของเนี่ยค่ะ ก็คือจะติดต่อปลายทางไม่ได้
ครับ
นะคะ ก็คืออยากให้ลงเบอร์โทรที่ชัดเจนนะคะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ เวลา ขนส่งโทรไปหาเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็อยากให้รับสายด้วยนะคะ
ครับผมคือเอาเอาเป็นว่าช่วยช่วยเหลือกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจก็ค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบเนี้ยหลายๆเจ้าเข้าเนี่ยเราก็เสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราก็มาเหมือนกับมาขออนุญาตรบกวน
ค่ะ
ก็คือใกล้ปีใหม่แล้วก็ขออนุญาตขอร้องนะปีหน้าก็คือถ้ามีการสั่งใน
ค่ะ
Shopee Lazada ก็เนี่ยฮะก็คือเราเราก็มาแจ้งว่ามันจะไม่มีส่วนลด
ค่ะ ค่ะ
และติดต่อตรงจะง่ายกว่านะครับ
ค่ะ ก็ยังไง อ่า ใกล้ปีใหม่เราก็มาถือโอกาสนี้นะคะสวัสดีปีใหม่นะคะวันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสด้วย
ครับ ครับ สวัสดีปีใหม่ด้วย ครับ ครับผม
นะคะ
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีปีใหม่มีความสุข
ร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับไม่ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับผมอ่าฮะ
ค่ะ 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 โอเค วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ครับผม
อย่าลืมค่ะคิดถึงวอคิดถึง
คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับสวัสดีครับ
Blue Tiger นะคะ สวัสดีค่ะ